สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ แม่หมอบนมาแล้วนะคะ มีใครรออยู่หรือเปล่าคะเนี่ยนะคะ รอช้านิดนึงใช่ไหมคะค่ะ วันนี้ก็นะคะเข้ามาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการดูดวงกับแม่หมอบลดูดวง แล้วก็ ถามไปนะคะถามมาตอบไปค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเคสอีกแล้วนะคะ เคสนี้นะคะก็จะพูดสู่กันฟังนะคะดวงบางท่านอาจจะมีเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะแล้วก็จะทำนายถึงเรื่อง อื่นๆอีกแล้วก็การเสริมดวงอื่นๆอีกนะคะมีหลากหลายพร้อมกับการหยิบไพ่ยิปซีด้วยนะคะวันนี้แม่หมอบลจะทำนายให้ทราบนะคะถือเป็นเคสอีกเคสหนึ่งนะคะที่แม่หมอบลได้ทำนายไปนะคะเมื่อวานนี้ก็จริงๆมี น้องๆนะคะเข้ามาเยอะ นะคะเพราะทำนายคุณ วิชิตชัยนะคะซึ่งคุณวิชิตชัยนี่นะคะผ่านเดือนเกิดมาแล้วนะคะ คุณวิชิตชัยเกิดเดือนมีนา เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ได้ดูผ่านไปทางช่องไลน์เมสเซจเฟซบุ๊กไปเรียบร้อยนะคะก็ได้รับแล้วนะคะคุณวิชัยขออนุญาตเอ่ยนิดนึงนะคะไม่ก้าวล้ำเช่นเคยค่ะ คุณวิชัยเกิดในฐานภพที่ดีนะหมายว่าคุณมี ทรัพย์สมบัติมาอยู่ก่อนแล้วเป็นคนมีมาอยู่ก่อนแล้วอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงหรือต้นตระกูลมีชื่อเสียงแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ แต่การเงินของคุณวิชัยนี่นะคะตกการเงินที่ว่าจะเป็นการ ทำงานเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองนะคะหรือคอมมิชชั่นได้งานเป็นจ็อบๆนะคะหรือทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างได้เป็นอย่างดีถือว่าดวงคนนี้เป็นดวงขึ้นนะคะ วิชัยถามมาอีกว่า ปีนี้เป็นยังไงนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ดวงคุณวิชัยกำลังได้โชคลาภนะคะ โชคลาภมีมาหลายทางเช่นโชคลาภฟลุกๆนะคะหวยรวยเบอร์หรือได้รับของกำนัลหรือได้รับการมอบโปรเจกต์อะไรใหม่ๆการงานใหม่ๆเข้ามานะคะ ได้ พบกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอันนี้ถ้ามีโอกาสก็ตั้งแต่มีนามาแล้วนะคุณวิชัยก็จะมี นะคะ ครบรอบอีกทีก็มีนา ปีหน้าเลยนะคะก็ยังคงได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะอย่างที่ทำนายไปแล้วคุณวิชัยจะรับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมากนะคะหรือได้งานได้รับการฝากฝังเรื่องงานเรื่องนู้นนั่นนี่โอกาสที่จะ เขาเรียกว่าโอกาสที่จะตกงานหรือไม่ได้งานนี่จะน้อยมากจะมีคนคอยช่วยเหลือ อยู่อย่างเขาเรียกว่า ดวงมหาอุดก็ว่าได้นะคะถึงจะตกมาแต่ก็ยังมีคนช้อนอุ้มชูได้นะคะตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะคะจะทำนายของปีนี้ของคุณ วิชัยไปค่ะ ปีนี้นอกจากว่าจะตกว่า ได้ โชคลาภหรืออื่นแล้วคุณวิชัยก็ต้องระมัดระวังเรื่องหนึ่งสำคัญมากนะคะ เรื่องการ เจรจาทำสัญญาต่างๆเกี่ยวกับการสัญญาเกี่ยวกับการเจรจาที่เป็นลายลักษณ์อักษรต่างๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะเนื่องจากว่าในตัวเลขหายนะในตัวเลขในการเจรจานี้ไปตกนี้ในจุดที่ไม่ดีนะคะในปีนี้ก็ ระมัดระวังนะคะปรึกษาผู้รู้เรื่องกฎหมายนะคะ ให้ได้ชัดเจนค่อยลงนามต่างๆค่อยเจรจาต่อเนื่องนะคะตอนนี้ก็ เป็นอย่างนี้ไปจนถึงมีนาปีหน้านะคะ ส่วนปีหน้าคุณวิชัยก็จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่นะคะ หรือได้รับอะไรที่เป็นเรื่องที่ แปลกใหม่เข้ามาแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะอันนี้ก็ทำนายคร่าวๆนะคะ วันนี้ก็มีคนถามมานะคะว่า ดวงอย่างนี้เป็นยังไงบ้างนะคะน้องที่ถามมาก็ น้องกันก็ รับทราบแล้วนะคะว่าได้ทายให้แล้วนะคะน้องกันถามมาแล้วก็ได้หยิบไพ่ใบนี้ไปนะคะ ในการถามมานี้นะคะแม่หมอบนก็ได้ตอบไปนะคะอย่างชัดเจนแหละนะคะว่าน้องกันจะได้ ไปทำอะไรนะคะในช่วงนี้จะเป็น อยู่ในช่วงที่กำลังคิดถึงเรื่องเก่าๆเรื่องอดีตเรื่องแฟนเก่าเรื่องที่อยู่เก่าๆสมัยเก่าๆหรือได้กลับไปย้อนทำในสิ่งเก่าๆที่ตัวเองได้ทำได้พบมิตรใหม่เพื่อน ใหม่พร้อมกับมิตรเก่าเพื่อนเก่ามาด้วยนะคะคนที่ไม่เคยเจอก็จะได้เจองานอะไรที่ไม่เคยได้ทำอันเก่านะคะก็จะย้อนกลับมารีไวซ์ให้เราได้กลับไปทำอีกครั้งหนึ่งนะคะเรื่องสำคัญคุณตอนนี้จะมีเกณฑ์ว่าอยากจะ เหมือนว่าไปเยี่ยมเยียนสถานที่เก่าๆนะเช่นที่อยู่อาศัยหรือที่บ้านบ้านเกิดหรืออยากไปทำอะไรที่บ้านเกิดนะคะก็มีเกณฑ์ว่าอย่างนั้นพอดีคุณกันก็แจ้งมาว่าจริงด้วยนะคะเป็นช่วงที่กำลังคิดอยู่พอดี พอดีได้ถามเข้ามาพอดีก็โอเคโปรเจกต์นะคะก็ยินดีด้วยนะคะ คุณกันถามมาว่าไปแล้วดีไหมดีค่ะดีนะคะ ก็นะคะเรื่องไพ่เสียยังไม่เกิด มีท่านหนึ่งนะคะ คุณเดชนะคะถามเข้ามานะคะ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะคะกับผู้นี้ เป็นยังไงบ้างนะคะ ให้คุณเดชให้ขึ้นมานะคะ ค่ะคุณเดชทำงานกับผู้นี้นะคะผู้นี้ก็จะเป็นผู้ที่มีอายุถ้าไม่เท่ากับคุณ ถ้าไม่เท่ากับคุณเดชก็อาจจะอายุน้อยกว่าหรือเป็นคนที่อายุนะคะ ใกล้เคียงแบบนี้แต่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะคะ ความหมายที่จะให้แนะนำนั่นก็คือคุณเดชจะได้ทำกับคนที่ตรงๆนะคะตรงไปตรงมามากคำพูดอาจจะไม่เพราะนะคะคำพูดไม่เพราะแล้วก็ อาจจะไม่ถนอมน้ำใจนะคะก็ถามว่าดีไหมนะคะโดยตรงเขาจะเป็นคนตรงๆจะไม่ค่อยมี เล่ห์เหลี่ยมขนาดที่ว่าจะต้องทำให้เราเสียหายแต่เป็นคนตรงคำพูดไม่เพราะนี่สำคัญ คุณเดชอาจจะต้องเจ็บปวดใจในเรื่องคำพูดแต่เรื่องจริงๆแล้วคนนี้ช่วยคุณเดชได้นะคะคนนี้อาจจะ อายุน้อยหรืออย่างไรนะคะหรือเท่ากัน นะคะแต่เป็นคนที่มีความคิดก้าวหน้าพอสมควรคุณเดชก็ฟังเขานิดนึงนะคะเนื่องจากดวงใน ปีนี้ของคุณเดชอาจจะ power พลังน้อยกว่าเขาก็ฟังเขานิดนึงก็ไม่เสียหลายนะคะไม่เสียหลายเลยนะคะเป็นเรื่องที่ดีถ้าฟังเขาก็ชอบคนที่รับฟังเขานะคะมีอะไรบอกกันตรงๆอย่างนั้นมากกว่าก็ไม่เสียหลายค่ะคุณเดช วางใจได้นะคะ น้องอีกคนนะคะถามเข้ามาอีกนะคะ ช่วงนี้นะคะกำลังพูดถึง ในสิ่งที่กำลัง จะทำนะคะ ดีไหมนะคะในสิ่งที่กำลังทำ น้องหยิบมานะคะ ก็ได้ตอบน้องไปนะคะในสิ่งที่กำลังทำนี้นะคะก็ไม่ได้เสียหลายนะคะเป็นเรื่องที่ดีเป็นการก้าวออกไปทำอะไรอีกอย่างหนึ่งที่มีความคิดตั้งนานแล้วนะคะเป็นการแตกแขนงหรือเป็นการรับจ็อบหรือเป็นการรับเป็นคอมมิชชั่นนะคะได้รับการติดต่อทาบทามถามว่าดีไหมใช้ระยะเวลานิดนึงระยะเวลานานนิดนึงกว่าจะเห็นผลนะคะแต่เหมือนว่าตัวเองเป็นการที่เรียนรู้มาก มากกว่านะคะ ก็ สักพักก็จะดีขึ้นนะคะยังไงก็ในการสอบถามเรื่องต่างๆนะคะถามมาต่อไปก็สามารถที่จะเข้าไปใน ช่อง Facebook ของบงกชรัตน์ โฉมสันเทียหรือเข้าไปในช่อง YouTube บงกชรัตน์ โฉมสันเทียได้นะคะมีคำถามคอมเมนต์อะไรตอบได้เสมอค่ะเข้ามานะคะวันนี้ก่อนจะจบไปนะคะขอทำนายในเรื่องของวันนี้เนื่องจากเป็นวันพุธเนาะนะคะวันพุธนะคะคนที่เกิดวันพุธนี่เป็นภาพรวมของคนเกิดวันพุธนะคะส่วนอันอื่นๆก็แล้วแต่ดวงของคนนั้นๆด้วยนะคะจะยึดทั้งหมดไม่ได้แต่เป็นภาพรวมให้ฟังกันแล้วกันนะคะคนที่เกิดวันพุธนั้นเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ ร่าเริงนะคะร่าเริงแต่มีคนที่มีปมในตัวเองนะคะและก็ไม่อยากให้ใครกบเกลื่อนเก่งนะคะจิตใจอ่อนแอแต่ชอบทำเป็นเข้มแข็งนะคะในเรื่องนี้สำคัญมากนะคะเป็นคนใจบุญด้วยนะคะอันนี้ก็มัก จะตามใจคนอื่นนะคะตามใจคนอื่นจนเสียความเป็นตัวตัวเองก็มีเป็นบางครั้งนะคะ มักจะรับปากคนอื่นไป แต่บางอย่างทำไม่ได้ก็รับปากไปเอาใจเขานะคะอันนี้ก็เป็นข้อระมัดระวังนะคะ อันนี้ทำนายคร่าวๆไปก่อนค่ะส่วนเครื่องประดับนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะขอเป็นสิ่งที่ใหญ่ๆนะชิ้นใหญ่ๆเห็นแต่ไกลนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเห็นแต่ไกลสำคัญจะเป็นรูปทรงรีหรือทรงกลมได้นะคะส่วนจะเป็นแววหรือด้านไม่เป็นไรค่ะตัวนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงของคนนั้นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของบงกชรัตน์ โฉมสันเทียะนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ